สวัสดีครับผมหวานครับ วันนี้ก็จะมาเล่นปืน fr ห้าจุดห้าหก หรือชื่อปืนจริงก็คือ famas เป็นปืนที่ถูกลืมไปแล้ว หรืออาจจะยังมีคนเล่นอยู่นะ แต่ที่ผมสังเกตในแต่ละตาที่ผมเล่น แทบจะไม่มีใครเล่นปืน famas เลย หรือไม่มีเลย ที่คนไม่นิยมเล่นผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะปืนมันยิงแบบ burst mode นั่นแหละ วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นว่ามันจะเป็นยังไงทำไมถึงไม่มีใครเล่น แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเรามาดูของแต่งก่อนดีกว่า มาที่ชิ้นแรกบาเรลผมจะใส่เป็นอันยาวสุดเลย ต่อมา riser จะใส่เป็น riser เล็งไว อันต่อมาสต็อกใส่เป็นสต็อกเล็งไวเลย ต่อมา under barrel ใส่เป็นตัวลดแรงดีดแนวตั้ง สุดท้าย grip จะใส่เป็น grip เล็งไวนะครับ ทำไมผมถึงใส่ของแต่งเล็งไวหลายชิ้น เพราะว่าบาเรลยาวมันกินเล็งไวไปเยอะครับ นี่แหละทำไมผมถึงไม่ใส่ magazine เพิ่ม ถ้าใส่แม็กเพิ่มกลัวจะเล็งได้โดนยิงตายก่อนพอดี แต่กระสุนเดิม สามสิบ นัดก็พออยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของแต่ง famas โอเค ก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ โอเค ถ้ากดแล้วไปเจอกันในเกมเลยครับ โอ้โห เรายึดได้หมดเลย เอาไม่ใช่ทางนี้ เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย มันอยู่ด้านซ้ายเลย จุ๊บปุ๊บ เฮ้ย ตรงนี้ เฮ้อมาดิ มันไม่เห็น โอ้ ขวด โบ อืม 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 อ้าว ไอสัตว์เอ้ย โดน โดนเอาคืน เพื่อนตาย ไอโล มึงเล่นใครไว้เฮ้อมึงเล่นใครไว้เฮ้อมึงเนี่ย มาดิ ทำไมรู้สึกเหมือนเราเสียเปรียบจัง อุ้ย ให้โอกาสแก้มือแล้ว ให้เกิดอยู่ตรงนี้ โบ ไม่โดน ไอ้เชี่ยมันไม่โดน ไม่โดน โอ้โห ขาวเลย ขาว โอ้ ตาย เราโดนยึดหมดแล้ว แล้วเพื่อนเราก็ไม่สนใจหาอะไรเลย โอ้ตายเถอะ ดอลล่าร์โอ้แม่ง โอ้ไม่อยู่แล้วครับ ไม่อยู่แล้ว อุ๊ย มาดิ มาดิ คิดว่า
ええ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 。
เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืม ก็นึกว่ามันลงท่อไปแล้วไง ผมเลยแบบหันหัวไปเช็คว่ามีตัวไหม โดนโซมดิมึง จัดให้ระเบิด จัดให้ อ้าว โทษ เฮ้ย มันมีตัวหลังนะ นั่นไง เอาดิ มาดิ มาดิ เออกระสุน ไอ้โล่อีกแล้วสินะ กูจัดการมันเอง มาโล่ มึงมาโล่ มึงโล่มึงตาย ตาย ไหนมีตัว อุ้ย
Surprise, motherfucker.
ใคร ผมเดานะ มันน่าจะอยู่บีอ่ะ น่าจะอยู่ ชิโมจิ ชิโมจิ โอ้ โปรโดนเข้าให้ โดนเข้าให้ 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 ไปดิ ไปก็ไป ไอ้เวรทำอะไรโลก อ้าว โอเค ฉีกละ อ้าว ขอบคุณเพื่อนที่ช่วย อุ้ย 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 โอ้โห เขาล่อไปร้อยหกสิบแล้ว เรายังเหลือเก้าสิบ เราได้แค่เก้าสิบ ไหนวะ อุ้ย อุ้ย เสียง โอ้ ก็ ก็ อ้าว โดนนั่นน่ะ
Nope, nope, nope.
โอ้ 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 เยอะ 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 เอ้า ปาผิด ใส่มาทำไม กัดไม่ได้อยู่ดี โลกแล้ว โอ้ ตาย อืม โอ้ อ่า Nope. Nope. เชี่ยอ๋อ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 มันมีเยอะมันมีเยอะแป๊บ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  โอ้ยเบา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  รีเลือดก่อนตอนเดียว โอ้ ตาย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  ตายแล้วสิ ตาย อ๋ออยู่ข้างบน ไอ้ ตาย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 ให้กูพักหายใจหน่อยเถอะ อุ้ย กระบองคู่มาแล้วจังหวะนี้กระบองคู่กระบองคู่กระบองคู่บอกเลยจังหวะนี้ มึงมากูจิ้มอ่ะ โอ้โห โอ้ยโดนตัวหลังหลอย โอ้โหลาได้เนียนๆครับผม มาวิชากระบองคู่เดี๋ยวใส่ แล้วใครมันจะไปนึกว่ามันจะแคมป์อยู่ตรงนั้น ผมก็นึกว่าไม่มีคนไงผมก็เลยวิ่งไปหน้าตั้งเลยสุดท้ายเป็นไงตายยังเขียด ตายยังเขียด เฮ้ย โอ้โอ้โอ้แอร์ไตแอร์ไตแอร์ไต ตายซะไอ้สลัดผัก โอ้
<laughs> Yeah, boy.
มีคนอยู่บนนี้ฮะ ทำอะไรครับเสีย ทำอะไรครับ ทำอะไรครับหืมหืมตายซะ
Fatality.
อยู่บนต้องทำไงปาไปก่อนปุ๊บ รอให้มันโดน
Hey.
โอ้ดีนะเมื่อกี้ผมเห็นเงา ไปไหนแล้ววะ อุ้ย อุ้ย โอ้แล้วกูก็โง่ไปยิง
เหมือนมึงเหวออะ
<laughs> Yeah, boy.
ตายซะไอ้สลัดผัก
Fatality.
มาดิ มาดิ จะวัดกับกระบองเหรอครับ ฝันไปเถอะ จะหมดเวลาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวหมด